65.
Hey, what the?
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง JJ Channel นะครับผมวันนี้ก็ผมจะพามาชมนะครับผม โครงรถนะครับผมที่สั่งมาครับประกอบเองเหมือนกันครับคันนี้ เป็นเวฟ110i นะครับผม ก็มาชมเจ้าของรถครับ นี่ครับเจ้าของรถสวัสดีครับผม
ครับ
อันนี้ก็ บางกายเนาะบางกาย อันนี้ก็พี่ป้องสายลิศนะครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้เราจะพามาชมรถ ประกอบเองเนาะ อันนี้ประกอบเองเนาะครับ โอเคครับ เอาครับ ถือไม้ด้วยครับ เดี๋ยวไม่ได้ยินครับ
ครับ
โอเคครับ มารีวิวเลยครับ รีวิวครับ
ดูอะไรก่อน
เอาจากข้างหลังก็ได้
ครับ
มา
นี่ก็หลักๆก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ยืด1 นิ้วนะครับ สั่งมา 1,150 ครับ
อาร์มมีเนียม
ครับ
อาร์มมีเนียมนะครับนี่ โอเคครับ ต่อไปเนาะ
ต่อไปก็จะเป็นดุมย่อครับ
นี่ครับ ย่อ
ดุมย่อผมสั่งมา
เฉพาะข้างหลัง
1,200ครับเฉพาะด้านหลัง 1,200ไม่รวมด้านหน้า
1,200 ครับผม
ครับ ก็จะเป็นเพลา ซื้อมาหน้าหลัง200ครับ ครับ
ต่อไปโชคเนาะโชค
โช้คก็ ไปซื้อเข้ามาเพราะอันเก่ามันแตก
อ๋อ
ครับ แต่ตัวโหลดก็ใส่อันนี้ไปก่อนเพราะว่า ยังซื้อมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาเปลี่ยน ก็จะใส่ตัวเยื้องออกมาเยื้องโช้ค ครับ
ถ้าใส่ไอตัวเยอะนี่ไอตัวถอยหลังบอก
ครับมัน
มันจะต่ำไหมมันจะต่ำกว่าเดิมไหม
ต่ำครับ มันจะทำให้รถต่ำกว่าเดิม
ต่อไปเนาะคือสีอ่ะคือสีครับ
นี่ครับ
จำทั้งคันครับคันนี้
ชุดสีก็ 2,500 รวมส่งนะครับสั่งจากก๊อตอะไรแต่งครับ
ก็อะไรแต่งเหมือนคันนั้นเลยคันเสียป้องเหรอ
โอ้เสียป้องเอาสติ๊กเกอร์ผมไปใช้
อ๋อโอ้ <laughs> ร้านนะ
ต้มตุ๋นครับ
นี่ครับสีดำ
ครับ
ต่อไปเอ้าต่อไปครับ
ต่อไปก็จะเป็นดุมย่อหน้านะครับด้านหน้าก็ ซื้อมา850ครับแล้วก็
50
จานเจาะอันนี้นะครับ
เจาะมาดูจานเจาะครับผม
อันนี้มัน นานแล้วมันติดมากับรถนานแล้วก็ใส่ไปครับน็อตผมยังไม่ได้ไล่นะครับยังทำให้มันเป็นทรงให้มันเข็นได้ก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บไล่ทีหลังครับ
โอเคเนาะ นี่ครับมาดูสายพักตรงนี้หน่อย
อันนี้ก็เก็บแถวร้านใส่เอาครับ
เนาะ
ครับ นี่ก็ โหลดหน้าก็เท่าไหร่ไม่รู้ช่างโหลดให้ แต่ว่าตัดแกนอยู่นะครับ
แบบนี้ มาดูคันเร่งครับตรงคันเร่งครับนี่ครับม่วงครับผมสังเกตมานานแล้วครับอันนี้คืออะไรครับผม
ครับ ประกับแฮนด์ทดรอบครับทดรอบ มันจะเบิ้ลเนี่ยมัน คือแบบว่ามันเบิ้ลนิดหนึ่งคือมันสุดนะครับมันไม่เหมือนอันเดิมถ้าอันเดิมมันจะลงไปด้านล่างครับ ถ้าอันนี้มัน
อ๋อ ให้ลอง
จะเบิ้ล
แค่นี้
ใช่ไม่เนี่ยปกติมันอยู่อย่างนี้ก็เบิ้ลแค่นี้
อ๋อ
มันก็เท่ากับใช่
แค่นี้ ที่มันจะไปเรื่อยได้บ่
ใช่ไม่ถ้าแค่นี้มันคือสุดแล้ว คือสุด
อ๋อ
คือมันทำให้ เบิ้ลกระชับขึ้น
อ่ะ
มันแล้วแต่คนชอบเลยครับ
ต่อไปมาดูเบาะกันครับ
ครับอันนี้ก็
เบาะมา
จะเป็นเบาะป้อมนะครับผม เอาเบาะเดิมส่งไปให้เขาปาดนะครับ
นี่ครับ
380นะครับไม่รวมค่าที่เราส่งไปนะ
อันนี้นะ
เฉพาะเขาส่งมา380ถ้าส่งไป ผมไปส่ง70 บาทค่าส่ง
เขาให้ปาดบางมากเลยนะนี่
ครับ บางมาก
บางมากเลยครับทุกคนดูครับดูนิ้วผมครับนี่ โคตรบางอ่ะ โอเคเนาะ
ครับ
ก็ สั่งปาดได้เนาะ
ครับ
ดูครับ มา
งานสวยมากครับ
ต่อไป
บังโคลนครับ
บังโคลนครับ
อันเก่าช่างเขาแงะพังตอนทำเชงนะครับ เขา <coughs> แล้วมันเป็นไม่สวยครับผมก็เลยสั่งมาใหม่นะครับ
สั่งมาใหม่เลยเนาะ
ราคา200ครับ สั่งจาก Lazada
ต่อไปนี่ครับ
นี่ก็สแตนครับ สั่งจาก Lazada เหมือนกันครับ250 บาทครับ
มีอะไรอีกแค่นี้วะ
ครับก็มีประมาณนี้นะครับ
ล้อครับ นี่ครับ
ล้อจะเป็น ของโยโกครับ 1.2 ครับ ซื้อมา860 บาทครับ
810 บาทเนาะ
ครับ
แก้วแก้ว ลื่นนะ
สั่งมาจาก Lazada
ลาซาด้าคือกัน
ครับ
ลาซาด้าครับ
โควิดครับขี้เกียจออกไป เยอะ โรคเยอะ
โอเคเนาะก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ
ครับ
อันนี้เพิ่งแบบประกอบเองเลย
ครับ
ดีครับผมก็ติดตาม เดี๋ยวก็เครื่องเนาะต่อไปใช้เครื่อง
ครับ ฝากติดตาม EP 2นะครับเครื่อง
เครื่องจะเป็น
กำลังทำ
ของ อันไหนเครื่องไหน
เครื่องก็เป็นของคันนี้ครับแต่ผมยกลงให้มัน
เครื่อง 110ครับ
เวลา10
ครับ
ครับผมแค่เอา ที่เก็บ ล้างครับ
ผมหรือพี่รีวิว
ถอด
อยากมีเรื่องเหรอ
ไปทำใหม่แล้วครับ
เงียบ
ทำ
ไปที่อื่นไป
ยกคานเลยครับ
อันนี้เครื่องครับผมก็เอาลงอยู่นะครับผมจะทำสเต็ป53นะครับ เนี่ยก็ ยกลงมันจะสะดวก
โอเคครับก็
ของผมจะทำสเต็ปใหม่
ติดตามทางไหนบ้างครับติดตามไปทางไหนบ้าง
ทางเฟซนะครับพานุวัฒน์นะครับแล้วก็ TikTok ก็พานุวัฒน์เช่นกันครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไว้ ในคลิปนะครับผม
ครับ
ลิงก์หน้าเฟซครับ
เดี๋ยวขึ้นไว้อันนี้นะครับสติ๊กเกอร์
อันนี้เอา ลูกช่างแมพครับ
รถก้นอักเมล
สั่งอะไรจากเขามาเขาก็เลยได้สติ๊กเกอร์มาครับ นี่ก็เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นคัน
ของ
ของน้องนะครับผม เป็นคันของน้อง เรามารีวิวให้ดูนะครับผม โอเคเนาะ
เนี่ยสติ๊กเกอร์เนี่ยด้านหน้าสติ๊กเกอร์จะเป็น110โซนสุรินทร์นะครับแผ่นละ60 บาทนะครับ นัดรับ อยู่สระขุน
<laughs> ไม่ เขาไม่ส่งเหรอครับเขาไม่ส่งเหรอ
ก็ส่งครับแต่ว่านัดรับกันครับคนกันเองครับ
อ๋อ
สั่งได้นะครับผม
ก็
สั่งได้นะครับ
สั่งแต่ไม่ได้สั่งกับผมนะ
20ใบร้อยครับ 20ใบร้อย
ไม่ได้สั่งกับผมสั่งกับ ประธานหรือว่าแอดมินก็ได้
โอเคครับโอเคครับก็ติดตามชมครับคันนี้ครับ เรียบร้อย10i นะครับผม นี่ครับคันนี้ครับ เป็นของพานุวัฒน์นะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับผม